สวัสดีครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ วันนี้ข้าง LG ปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับ เมื่อช่วง ประมาณบ่ายสองกว่าๆนะครับ ก็มี ฝนตกลงมานะครับ แต่ก็ถือว่า ไม่หนักหนาเท่าไหร่นะครับ สนามก็กำลัง ชุ่มชื้นพอดีนะครับ ตอนนี้สนามสามารถที่จะ ทำการแสดงได้เป็นปกตินะครับ วันนี้ บัตร180นะครับ วันนี้บัตร180 บาท นะครับ บัตร180 บาทนะครับ วันนี้ที่สนาม เยื้องๆกับ LG ระยองนะครับ ปลวกแดง ระยองนะครับ จัดเต็มแสงสีเสียงยิ่งใหญ่อลังการ สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC สาวน้อยนะครับ วันนี้ เหตุการณ์เป็นปกติดีเรียบร้อยนะครับ เรื่องฟ้าเรื่องฝนไม่ต้องเป็นห่วงแล้วนะครับ ตอนนี้แดดมา สนามก็ สนามไม่ชื้นแล้วนะครับ สนามไม่ชื้นเหมือนตอนที่ฝนตก ตอนที่มาถึงใหม่ๆ แสงสีเสียง พร้อมระบบวันนี้เปิดได้เต็มที่นะครับ เรื่องระบบเสียง นะครับ หลายคนบอกว่าที่ พัทยาเมื่อคืนระบบเสียงอาจจะไม่เต็มที่นะครับ เพราะว่าเมื่อคืนนี้อยู่ใกล้กับโรงพยาบาลนะครับ ก็มีการปรับลดเรื่องของ ระบบเสียงลงมานะครับ รวมไปถึงที่รังสิตนะครับ ก็มีการปรับลดระดับเสียงลงมา แต่ว่าวันนี้นี่เต็มที่แน่นอนนะครับ ยิ่งใหญ่อลังการนะครับ เรื่องของแสงสีเสียง หลายคนบอกอาจจะไม่จุใจนะครับ แต่ว่าเมื่อคืนที่พัทยาเนี่ย ร้านแตกนะครับ เมื่อคืนที่พัทยา โอ้โหวันนี้กว้างขวางถ้าเต็มนี่ รับรองว่าร้านแตกอีกแน่นอนนะครับ ถ้าเต็มนี่นะครับ เนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูสถานที่บ้าน สถานที่กว้างขวางโอโถง สะดวกสบายที่จอดรถด้านนอกก็ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ตอนนี้ประมาณ 5 โมงเย็นนะครับ เรื่องฝนไม่ต้องห่วงแล้วนะครับ ดูแดดมาแล้ว นะครับ ดูพยากรณ์อากาศ ก็ ไม่มีฝนนะครับ เย็นนี้ที่ปลวกแดงนะครับ โอ้โหนี่ ถึงกับต้องเอารถบรรทุกมา จอด ขวางทำ โอ้โห แสดงว่าสังกะสีไม่พอนะครับเนี่ย ต้องเอารถบรรทุกมาจอดรอแบบนี้เลยนะครับ ป๊าด เอาเบิง คันเต็มนี่ก็อายะอีกแล้วละมื้อนี้นะครับ ปฏิโท ถึงกับเอารถบรรทุกมาจอดทำสังกะสีล้อมแทนเลยนะครับ วันนี้ เพื่อรองรับพี่น้องชาวปลวกแดงนะครับ เมื่อสักครู่ ถามว่ามาจากบ้านบึง เป็นคนสุรินทร์นะครับ ทั้งสามีภรรยานะครับ มาเบิงมื้อนี้ นี่ขนาดเอารถบรรทุกมาจอดทำเป็นรั้วกั้นแทนสังกะสีนะครับ แสดงว่านี่มีการเตรียมนะครับ มีการเตรียมขยายพื้นที่ด้านในไว้รองรับ FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงอย่างเต็มที่เลยนะครับ นี่ดู ป๊าด ระบบไฟ ก็ตอนนี้ทดลองแล้วนะครับ รอแต่ยกป้ายขึ้นนะครับ ระบบไฟ ระบบแสงสีเสียง หลายคนไม่เต็มอิ่มอาจจะตามมาจากพัทยาเมื่อคืนนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนอยู่ใกล้โรงพยาบาล แล้ววันนี้นี่ ทางทีมงานสาวน้อยบอกว่าออกเสียงได้เต็มที่นะครับ ปล่อยเสียงได้เต็มที่เลยนะครับนี่ โอ้ เริ่มมี FC เข้ามาแล้วนะครับนี่ เริ่มมี FC เข้ามาบ้างแล้วนะครับ ตอนนี้ คันเต็มนี่นะ รับรองว่า <laughs> คือซีเมนต์ 2 ล้านพุ้นละ คันเต็มนี่มื้อแลง เอา ฮักแพงเบิ่งแยงกันเด้อ มื้อแลงนี่นะครับ มาม่วนนำกัน โดยเฉพาะพี่น้องชาวอีสานนะครับ โดยเฉพาะพี่น้องชาวอีสาน มาเฮ็ดงานอยู่โรงงานต่างๆ นะครับ นิคมอุตสาหกรรมแถวนี้เยอะนะครับ แม่นผู้ใดบ่ได้เข้ากะเข้าเวร มื้อแลงกะมาม่วนนำกันนะครับ เพราะว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่สาวน้อยจะเดินทางที่ออกมาทัวร์นะครับ ภาคกลาง ภาคตะวันออกนะครับ เสร็จจากปลวกแดงระยองก็จะขึ้นอีสานแล้วนะครับ จะกลับอีสานแล้วนะครับ นี่ เพราะฉะนั้นวันนี้เต็มที่ 100% นะครับ แสงสีเสียงไม่ต้องห่วง มาม่วนนำกันได้เลยนะครับ บัตร 180 บาท เท่านั้นเองนะครับ นานๆ ได้มันได้ม่วน ฝนตกลงมาก็ไม่มีปัญหา เพราะว่าตกมาแป๊บเดียวหยุดแล้วนะครับ ตกมาประมาณชั่วโมงนึงนะครับ ตกมาประมาณชั่วโมงหนึ่ง นี่ระบบมิก ระบบเครื่องเสียง เต็มที่ยิ่งใหญ่อลังการ แล้วพบกันนะครับคืนนี้ โอ้ เดี๋ยวสิซูมให้เบิ่งไกลๆ เลย ว่าความกว้างความจุของสนามมื้อนี้นี่เตรียมไว้เต็มที่เลย โอ้ สุดยอด สุดยอดมื้อนี้ มาเด้อ ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้แล้วนะครับ 1 ทุ่มถึงเที่ยงคืน มื้ออื่นก็สิเดินทางไปทางอีสานแล้วนะครับ เบิ่งให้พาเบิ่งสถานที่ มื้อนี้ผู้จัดเองก็ห่วงว่าคนสิหลาย สถานที่อาจสิบ่พอ ก็เลยต้องเอารถบรรทุกนะครับ มาทำเป็นสังกะสีกั้นนะครับ เตรียมการขยายพื้นที่ไว้รอรับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC ปลวกแดงนะครับ FC พี่น้องชาวอีสานมาเฮ็ดงานอยู่ทางพี้นะครับ นี่เบิ่งเพิ่นเตรียมการไว้ต้อนรับเต็มที่เลยนะครับ เก้าอี้มีนะครับ เก้าอี้มีนะครับ มาก่อนนั่งหน้านะครับ มาทีหลังก็ยืนเอาเนาะ <laughs> มาทีหลังก็ยืนเอาซั่นตั๊วละเนาะนะครับ เบิ่งเอานั่น เก้าอี้มีนะครับ อ่ะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง FC ตอนนี้เริ่มทยอยมาแล้วนะครับ เริ่มทยอยมากันแล้วนะครับ เดี๋ยวสิไปถามเบิ่งมาแต่ไสแน่ เป็นคนพื้นที่นะครับ หรือว่าเป็นพี่น้องชาวอีสานบ้านเฮาที่มาเฮ็ดงานอยู่พี้นะครับ เดี๋ยวสิไปหาเบิ่ง เห็นลางคนก็กำลังไปกินข้าวก็มี ก็เลยบ่ทันอยากไปรบกวนเพิ่น ให้เพิ่นกินข้าวอิ่มๆ นะครับ กำลังเข้ามาซื้อบัตรจั่งสิสอบถามกันว่ามาแต่ไสแน่นะครับ พ้อกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณหลายๆ เลย ปลวกแดง สนามข้างโรงงาน LG นะครับ มื้อนี้อะยะเด้อ อะยะเด้อ